สายไหมอยุธยา ร้านแพรวออนทัวร์นะครับ ร้านนี้
ไปกันก่อนได้นะจ๊ะสายไหมอยุธยาไหมจ๊ะพี่ ไปกันก่อนได้นะจ๊ะ เส้นมีนะจ๊ะพี่ไปก่อนได้
ทำแป้งกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะทุกคน ได้สดใหม่แน่นอน นี่ครับเป็นไส้
ไปกันก่อนได้นะจ๊ะ
มาชิมโรตีจากอยุธยาได้นะครับ